แสบตาเว้ย ปิดดีกว่าไหม
เออกีตาร์เล่นJazz
อา กีตาร์ไปเล่นJazzก็เล่นได้ทุกตัวแหละ มี หก สายตั้งเสียงตรงก็เล่นได้เหมือนกันหมดอะ จับ ซี มันก็โน้ตเดียวกันแหละ
เออ
<chuckles> เออ
คืองี้อ่าคือคือเราต้องคุยกันก่อนว่ากีตาร์เนี่ยเหมือนที่เบนบอกอ่ะมันมันมันก็เล่นได้ได้หมดแหละใช่ป่ะ
อะ เออ
กีตาร์อะไรแม่งก็เล่นได้มันก็เหมือนกับถ้าพี่เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำถามว่าจากกีตาร์ถ้าพี่บอกว่าเราเราอยากได้เราอยากได้เครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่สามารถใช้ตัดได้อะ
ใช่ๆ อา อืม
แต่คุณมีแค่อย่างเดียวนะอย่างคุณต้องการจะตัดคุณต้องการจะหั่นหมูได้แล้วคุณต้องการจะตัดไม้ได้ด้วย
อา
คำตอบเบนจะต้องซื้ออะไรอะเครื่องมือที่ที่ที่ตัดไม้ได้แล้วก็ตัดแล้วหั่นหมูได้
อ เอ่อ เดิน เอ่อ เราก็ต้องซื้อนี่อยู่แล้วแน่นอน
ซื้ออะไรซื้อได้แค่อย่างเดียว
อ่าเป็น อ่า ที่ตัดเล็บ กรรไกร
ไม่ได้เนี่ยเรื่องมันตัดต้นไม้ไม่ได้ตัดหมูก็ไม่ได้
กรร กรรไกรตัดเล็บ <chuckles> เออฉีกฉีกไปเลย ฉีกไปเลย
อืม
<chuckles> อา ก็คือเออใช่
อืม
เราก็คือต้องเลือกให้มันเหมาะสม อา เราก็ต้องซื้อเลื่อย ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงว่าถ้าพี่บอกอ่ะถ้าอันเนี้ยถ้าเกิดอยากอยากจะตัดต้นอยากตัดต้นไม้ด้วยแล้วแล้วอยากจะหั่นหมูด้วยเนี่ยต้องซื้ออะไร
อ๋อซื้อมีดสิ
ที่มันสามารถทำตัดมีดตัดต้นไม้ไม่ได้
โอ๊ยมัน อ้าว ก็ทำนาน ๆ มันก็ตัดได้ แต่ว่ามันอาจจะนานหน่อยไง
โอ้โหมันไม่
มันก็ตัดขาดหมดแหละ
มันยากมาก
อา ๆ ใช่ ๆ อา ว่าไง
ถ้างั้นถ้างั้นเราก็ต้องซื้อขวานถูกไหมเพราะขวานก็ตัดหมูได้เหมือนกัน
อา ๆ ๆ
อ่าใช่ไหมถูกไหมใช่ไหมได้ยินไหมเนี่ย
อา ได้ยิน ๆๆอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่เบนซ์
ทำไมถึงมองไปวะ
แป๊บ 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 แป๊บหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ
พอ ฮัลโหลอาพี่เบนซ์
เด็กตาม
อา ว่า อา ๆ อา ๆ มา ๆ
เก็บเก็บ
ท
หญิงมาเรียกหญิงมาเรียก
ท่านประธานกลับมาแล้วครับอา ๆ ท่านประธาน
หญิงหญิงหญิงมาตาม
<unintelligible> <laughs> โอ้ อา ๆ ๆ ๆ ก็คือเรา อ่า ขวานเนี่ยมันก็ใช้ตัดได้ สอง อย่างใช่ไหม
อ่าฉะนั้นมันก็เหมือนกันกีตาร์ถามว่ากีตาร์ทุกอันมันก็เล่นได้หมด
อา อา ถูกต้อง
ฉะนั้นคุณเอาซื้อกีตาร์เฮียอะไรมันก็เล่นได้แต่ว่าแน่นอนว่าขวานมันมันหั่นหมูมันลำบากลำบากลำบากเออฉะนั้นกีตาร์มันก็เหมือนกันคือคือต้องต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้เราพูดถึงกีตาร์เฉพาะทางหมายถึงว่าเราต้องการจะหั่นเราต้องการจะแล่ปลาแซลมอนเราต้องการจะแล่หมูมันก็ใช้มีดคนละแบบอ่าอันนี้แบบเจาะจงเลยอ่าแล้วแล้วมันจะทำให้เราทำทำงานกับสิ่งนั้นง่ายขึ้นและออกมาดีกว่าถูกไหมเราปฏิเสธไม่ได้ว่าถ้าถ้าถ้ากีตาร์มันใช่เนี่ยมันจะออกมาดีกว่าอันนี้ปฏิเสธปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันในขณะที่เราต้องการจะแล่ปลาเนี่ยเราถ้าใช้มีดแล่ปลาไงมันออกมาสวยกว่าอะไรเงี้ยมันดีกว่าอยู่แล้วโดยที่โดยที่โง่เท่ากันคือคนแล่เนี่ยโง่เท่าเดิมอ่ะไม่ต้องฉลาดไปกว่าเดิมอ่ะมันก็งานก็ออกมาดีกว่าไม่น้อยก็มากอะไรประมาณเนี้ยทีนี้กีตาร์เนี่ยมันประกอบอยู่ด้วยสองอย่างกีตาร์เราพูดถึงกีตาร์เนี่ยมันคือภาคไฟฟ้ากับกับไม้
อา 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 ๆ อาถูกต้องๆ เออ อือๆ
อ่าคือกายภาพกับกับทางทางทางไฟฟ้า
อา
อ่าทีนี้มัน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  <coughs> ไอ้สองตัวเนี้ยมันมันเอื้อกันอยู่ อ่าทาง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 ไฟฟ้านี่ก็หมายถึงว่า
อืม
วงจรอ่าไอ้คำว่าวงจรเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนหรอกวงจรอย่างเช่นอย่างกีตาร์แจ๊ส บางตัวก็เป็นปิกอัพเดียวใช่ไหมมีมี volume กับโทนเหมือนของเวสเงี้ยใช่ไหมหรือว่าถ้าถ้าเป็นบางรุ่นเหมือนอ่าเหมือนเหมือนอ่าเหมือน
อา <coughs>
แอล ไฟว์ ที่ยอดฮิตก็ที่เป็นสองปิกอัพ ใช่ไหมเหมือนเหมือนไอ้เหมือนอะไรเงี้ยสองปิกอัพมันก็จะมีแยกโทนกับไอ้นี่ใช่แยกกัน
อา
หรือบางบางบางอันก็เป็นแบบจอห์นนี่สมิธก็คือเป็นปิกอัพลอยแล้วมี
อาๆ ๆ
volume ตัวเดียว
อา
ใช่ไหม อ่าหรือบางตัวก็เป็น พี เก้าสิบ ก็ได้ก็มีเหมือนกันเป็น พี เก้าสิบ พี เก้าสิบคือปิกอัพที่มันที่มันยาวๆอ่ะ
อาๆ อือ ๆ
อ่าแล้วทีนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ทีนี้ออกไปที่ amp amp ก็มีสองแบบเขาเรียกว่า dirty amp กับ clean amp อ่า
อ๋อ ต่างกันยังไงนี่ Dirty Clean?
เอ่อ dirty ก็คือเสียงมันจะหม่น เวลาเราเข้าเสียงแตก มันจะ เวลาเข้าเสียงแตกอ่ะมัน มันจะ sensitive แบบพูดพูดพูดคือดีดแล้วมัน มันจะแตกแตกอ่ะคือมันไม่ได้หมายความว่าไอ้คำว่าแตกเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบ
อืม
เป็นทั้งโซนไม่ใช่นะคือถ้าเป็นนึกถึงเสียงแตกถ้าแจ๊สเนี่ยนึกถึงอ่าเบนเคยดูคอนเสิร์ตอ่า
อา
จอร์จเบนสันไหมที่เวลามาเล่นเพลงไอ้แบบเธอเธอ
อาๆ
เธอเธอเธอ
อา ๆๆเหมือน gain ล้น
ไม่ได้มันไม่ได้ใช้ amp clean
ๆหน่อย ๆ แค่นั้นน่ะ อา
อ่ามันจะมี gain ใช่มันจะไม่ได้ไม่ใช่ amp clean แต่ถ้าเกิด amp ที่ clean เลยเราก็จะนึกถึง อ่า Twin Reverb
อืม
Twin Reverb หรือพวก Blackface ถ้าเป็น Fender คือพวก Blackface ไอ้พวกนี้จะ clean แล้วมันจะมี reverb มีเสียงจะ clean อ่าแต่ถ้าเกิด Dirty เนี่ย Dirty มันก็จะเป็นพวก Tweed พวกอะไรอย่างนี้
อืม ๆ
อ่าลักษณะนี้
จริง ๆจัง Django ก็มีเล่นเสียงแตกนะ แต่ว่าเป็นแตกแบบที่พี่เบนซ์บอก
อ่า
George Benson นั่นน่ะ
ใช่ใช่เขาเรียกว่ามัน dirty อ่าจริงๆที่แจ๊สแจ๊สมันก็ต้องการเหมือนกันก็คือมันเวลามัน
อา เสียงมัน อาๆ
strum มันจะฟุบฟุบมันจะ mellow แบบแตกๆนิดนึงอะไรเงี้ย อ่ามันจะเป็นลักษณะแล้วมันจะมี
อา ๆๆ
dynamic ของการเล่นอ่านี่อันนี้อันนี้คือ
อา
part part ของอิเล็กทรอนิกส์อีกอีก part หนึ่งก็คือเป็น
อา ออก
part ของไม้แล้วก็ตัว
อา
อ่า ไอเนี่ยมันมันจะมีตัวแปรอยู่ ที่ อ่าคอกับ fingerboard ถ้าเป็นส่วนใหญ่ อ่าเพราะว่าถ้าเป็นกีตาร์แจ๊สเนี่ยส่วนใหญ่หลังข้างอ่ะมันเป็นเมเปิลอยู่แล้วแล้วข้างหน้า spruce โดยโดยโดยส่วนมากอันนี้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 ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นกีตาร์แจ๊สแบบโบราณแบบถือว่า standard นะเพราะว่าไอ้คำว่าแจ๊สสมัยใหม่มันก็ไม้เฮียเลยมันทำได้หมดแหละถ้า
อาๆ ๆ ๆ
modern มันไม้อะไรมันทำได้หมดถูกป่ะอันนี้เราพูดถึงแบบดั้งเดิมอ่ะ
เออ
ทีนี้ถ้าเกิดถ้าคอเนี่ยมันเป็นเมเปิลเนี่ยเมเปิลเนี่ยโน้ตมันจะชัดถ้าเกิดเราถ้าถามว่าเมเปิลเราจะรู้สึกถึงเมเปิลได้ไงเรานึกถึง Strat ก็ได้ Fender Tele Strat เนี่ยคอเมเปิลเลย
อา คอขาวใช่ไหม? อา
อ่าคอแบบชิ้นเดียวคือถ้าคอขาวนี่ใสเลยโน้ตจะใส
อา
กุ้งกิ้งทแวงแบบกึกกึกกึกอะไรเงี้ย แล้วก็อ่าแล้วก็ fingerboard fingerboard ถ้าเกิด fingerboard เป็น เป็น ebony มันก็จะใสเขาเรียกว่า snap ก็คือเดี๋ยวมันตับตับมันจะ
อือๆ
snap ตับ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 มันจะสั้นแล้วกุด มันจะ snap อ่ะ
อือ ๆ
แต่ถ้าเป็นมะฮอกเนี่ย มันจะลึกอุ่น เวลาดีดดีดแรงๆแล้วมันจะอุ่น แล้วมันจะลึกกังวานมีมวล แต่เสียงแหลมมันจะมันจะน้อยกว่า มันจะ dynamic จะลึกกว่า
อา เออ แต่กีตาร์ Jazz Hollow Body ไอ้ไม้
อ่าแล้วคอ อืม
ไม้ อ่า คอ คอมันสีขาวไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ Fingerboard สีขาวอะเนาะ เออ ทำแต่สีดำกันเนาะ
อ่าไม่มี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 
เออ ๆ ๆ
แจ๊สก็เหมือนกันไม่มีสส่วนใหญ่มันจะเป็นมันจะใช้อ่าเมเปิลที่คอ
อา
อ่าที่คอ แล้วก็มันจะมีการก็จะเป็นคอที่เป็นมอฮอกก็มีเหมือนกัน อ่าลักษณะนี้เราก็ต้องเราก็ต้องเข้าใจไอ้นี่ก่อน สมมุติว่าถ้าเราอ่ะ ถ้าเราแบบ เราอยากจะเล่นแบบไหนอ่ะถ้าเราอยากจะเล่นเป็นอะคูสให้มันมีความอะคูสติกออกอ่ะ
อา
เนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้อง fingerboard ก็ต้องเป็น rosewood อ่าเพื่อจะให้มันมีอวนมีมีความไอ้คำว่าความมวลระดีดแล้วมันจะมี
อา
ambient หมู่วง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 เยอะๆนั่นก็คือ มันต้องเป็นลักษณะนี้ แล้วพอเวลา fingerboard เป็น rosewood ปุ๊บ เขาก็จะทำลูกบิดเป็นอีกแบบเป็นพลาสติก เป็นอะไรที่เวลามันเวลาดีดแล้วมันจะเสียงมันจะนุ่มๆทุ้มๆอย่างเงี้ยมันจะมันจะเป็นอารมณ์มันจะเป็น
อาๆลูกบิดนี่คือลูกบิด ลูกบิด knob หรือว่าลูกบิด
ลูกบิด
ไอ้ตั้งสาย
ลูกบิดเลยแหละ
ลูกบิดตั้งสายนะ
ทั้งสายเนี่ยอย่างสังเกตง่ายๆอ่ะอย่าง
อา
อย่างที่เบนเล่นถ้าไอ Ibanez เบนอ่ะเสียงมันจะนุ่มกว่าไอตัวไอไอตัวยามาฮ่ายามาฮ่าจะใส
อา Yamaha ลูกบิดมันเป็นเหล็กนี่ เออ เป็นเหมือนเหล็ก ๆ ทองเหลืองอะนะ
ใช่มันจะมีหัวใสแล้วก็จะกุดกว่าโน้ตมันจะกุดกุดหน่อย
อา
แต่ไอตัวนั้นมันจะมีความแบบบุ๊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 ดีดแล้วมันจะแบบบวมบวมมีความบวมบวมอ่ะ
อา เออลูกบิดเป็นพลาสติกใช่ไหม?
หัวโน้ตมันจะไม่สว่างครับ
อา
ใช่ด้วยแล้วก็แล้วก็ไอ้ fingerboard มันมันไม่ใช่ ebony อย่างถ้าเป็นยามาฮ่ามันเป็น ebony ใช่ไหมล่ะ
เออ ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆ
อ่าลักษณะเนี่ยฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับจะเล่นแบบไหนอ่ามันก็คือเล่นลักษณะ band แบบไหน band มีกลองไหม
อืม
อ่าถ้าเล่นแบบว่า double bass กีตาร์นักร้องอย่างเงี้ยก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่ง อ่าก็ต้องใช้แบบแบบจอห์นนี่สมิธ
อืม
อะไรพวกนี้เพราะว่าจอห์นนี่สมิธเนี่ยมันมันมี
อาๆๆ
volume เดียวพอมี volume เดียวเสร็จปุ๊บเนี่ยเสียงมันสด เมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ที่จากปิกอัพมาเนี่ย มามาที่วงจรเนี่ยแล้วมันมันมีตัวควบคุมน้อยอ่ะนั่นคือเสียงสดเสียงสดหมายถึงอะไรเสียงสดคือเสียงเคาะของสายเสียงลวดจะออกเป็นลวดชัด
อือๆ อา
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีปิกอัพเยอะ มีตัวคุมเยอะมันจะเข้าวงจรเยอะมันจะต้องผ่านกลองข้อดีของมันก็คือเสียงมันจะ mellow tone มันจะจะอิ่ม <coughs> อ้วนแต่ข้อเสียก็คือมันไม่สว่าง
อาๆ
ฉะนั้นถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นปุ๊บมันก็จะเหมาะกับพวกเล่นกับ band ที่มีกลอง
อืม
อ่าเล่นเล่นพวกแบบว่าแบบ strum แล้วแบบ
มันจะได้สู้ได้ใช่ไหม มันจะได้สู้ เอ่อ มันจะได้พุ่งกว่า อย่างงี้ใช่ไหม?
มันจะเป็น
อา
อ่าใช่มันเพราะว่าพอพอเวลาเรามันมีกลองปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดกีตาร์เรามันแหลมด้วย มันเหมือนกับเวลาเรา
เออ
strum อ่ะแล้วมันจะมันจะเหมือน snare ไงเสียงมันจะเหมือน snare เกินไปแล้วมันจะตีกัน
เออ ๆ อา
อ่าลักษณะแบบเนี้ย
ตอนนี้
แล้วมันก็จะมีอีกมันก็จะมีแยกอีกใช่อย่าง อ่า band มีเครื่องคอร์ดไหม อ่าถ้า
อืม
band แบบมีเปียโนมีเปียโนหรือมีเครื่องคอร์ดด้วยหรือว่ามีหลายชิ้นหน่อย มันก็จะเหมาะกับพวก แอล ไฟว์ ที่แบบเหมือนเวสอะเพราะว่า แอล ไฟว์ แบบเวสเนี่ยมันจะมีหัวโน้ตที่มันชัด พอหัวโน้ตมันชัดปุ๊บมันก็จะทะลวงทะลวงเครื่องคอร์ดออกมาได้
อืม อา
อ่าแต่ถ้าเกิดเล่นถ้าเกิดเล่นเล่นชิ้นน้อยไม่มีสมมติไม่มีเครื่องคอร์ด อาจจะแบบกีตาร์เราเป็นเครื่องคอร์ดเป็นหลักเนี่ย
อา ๆ
เราก็เราก็อาจจะใช้พวกหนึ่งเจ็ดห้าก็ได้ คอที่มันเป็นที่ที่คอมันเป็นอ่า
อา
rosewood เพราะว่ามันต้องการความแบบ วูมวูมวูมของของเสียงเพราะพอเวลาเราโซโล่พอเข้า part โซโล่ปุ๊บเนี่ยมันไม่มีเครื่องคอร์ดอยู่แล้วอ่ะกีตาร์เรามันเด่นอยู่แล้วแล้วก็การการเล่นมันต้องให้นวลเพื่อเพื่อที่จะให้มันแบบให้มันคลุมเครือคลุมเครือไปกับเสียงคอร์ดเสียงอะไรพวกเนี้ย
อืม อา
อ่าเหมือนได้ถ้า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 เรากลับมาถ้าเรามองว่าเวสเนี่ยเราสังเกตไหมเวสเนี่ยเล่นโน้ตเพราะไงเสียงเลือกการเลือกโน้ตหัวโน้ตเพราะเพราะว่าเพราะมันใช้ แอล ไฟว์ แบบนั้นไง
อืม ๆ เออ ไม่เคยเห็น Wes ใช้หนึ่งเจ็ดห้า
อ่า
เหมือนกันนะ มีไหม?
ใช่ไม่ใช่ต้องไม่ไม่มีเหมือนโจแพทโจแพทเนี่ยจะไม่ใช้
อ๋อไม่มีเหรอ
แอล ไฟว์ สังเกตไหม
อาๆๆ
เพราะโจแพทมันไม่ต้องการหัวที่มันแบบโหขนาดแค่มันใช้แค่นี้มันใช้เล็บเล่นใช้อะไรนิ้วเล่นอะไรแม่งยังแบบไอ้นี่เลย
เออ มันแหลมแล้วเนาะ
เนี่ย
เออ <chuckles>
มันก็จะใช้พวกแบบเนี่ยหนึ่งเจ็ดห้าหรือว่าเป็นพวกแบบ ไอ Ibanez ของมันอ่ะ Ibanez พวกนั้นมันก็จะเป็นอีกอีกโทนหนึ่ง
อืม
อะไรเงี้ยเหมือนจอร์ดเงี้ยเหมือนเหมือนจอร์จเบนสันเนี่ยมันก็จะเป็น feel คล้ายๆ แอล ไฟว์ อ่ะเห็นไหมมันจะเป็นกลมมันก็เหมือนเหมือน แอล ไฟว์ เหมือนอ่า มีสอง pickup balance สามารถเร่ง gain ให้มันแบบมีการแตกสู้กับ band หรือว่าเพลงที่มันแบบ smooth smooth jazz แบบ C'mon Girl ได้อย่างเงี้ยนึกออกไหมมันสามารถปรับได้กว้างอะไรเงี้ย
อา เออ
อะไรลักษณะนั้นอ่ะใส่ เอฟเฟกต์ใส่
โฟร์เพลย์โฟร์เพลย์ เออ
เออ four play อะไรเงี้ยมันจะเล่นก็เล่น
เออเพราะว่าเคยเห็น Release Now ใช้ แอล ไฟว์ นะ เออ แสดงว่ามันเหมาะกับตรงนั้น
อ่าแบบ
เออ
แต่ แอล ไฟว์ มันมีหลายแบบนะคือคือพอเราพูดถึง แอล ไฟว์ เนี่ยเขาเขาเขาจะมองแค่อัตลักษณ์ข้างนอกหมายถึงว่า อ่าสเปคไม้อะไรเฉยๆแต่ว่า part อิเล็กทรอนิกส์อะที่เป็นที่มันไม่ที่ แอล ไฟว์ เนี่ยในแต่ละรุ่นมันก็มันก็ไม่เหมือนกันสังเกตว่า แอล ไฟว์ ไม่ไม่มีไม่มีพิกอัพมันก็เรียก แอล ไฟว์ เหมือนกัน
อา มัน มันมีทั้ง D มีทั้ง อี เอส มีทั้งอะไรงี้ได้ไหม ใช่ไหม ผมเคยเห็น หรือมันไปอยู่ในรุ่นไหนนะ หนึ่งเจ็ดห้า ดี หนึ่งเจ็ดห้า อี เอส อะไรของมันเนี่ย
หนึ่งแค่ดีก็คือมันก็คือไอ้นี่ไงมันก็จะเกี่ยวกับพวก part แบบว่าไอ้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  tail มันอะ เพราะมันจะมี
อ๋ออาๆ
tail ที่เป็นแบบที่เป็นเป็นแบบยาวกับ tail ที่มันเป็นเหมือน Les Paul ก็มีอะไรเงี้ย
เออ
อ่ามันจะเป็นตัวหลังอ่าจะเป็นตัวหลัง ฉะนั้นมันมันก็พูดยากว่าว่าว่าสมมติเราเอา แอล ไฟว์ เนี่ย แอล ไฟว์ มันมีเยอะเพราะ แอล ไฟว์ มันพอพอเราพอเราระบุว่า L รุ่นเนี่ยมันระบุแค่สเปคไม้กับสเปคไซส์ตัวอะไรพวกนี้เฉย มันไม่ได้ระบุถึงถึงภาคอิเล็กทรอนิกส์ว่ามันเป็นแบบไหน
อืม
อ่า
อืม ๆ
ลักษณะสมมติว่าชอบ Wes เหลือเกิน อยากได้แบบ Wes เป๊ะๆเลย แล้วเราไปซื้อ แอล ไฟว์ สองปิกอัพมาอย่างเงี้ย มันก็มันก็จะไม่ค่อยมันก็จะไม่ค่อย
อา
Wes เท่าไหร่ แล้วเราก็จะแบบไปละเมียดเล่นหัวโน้ตเงี้ยหัวโน้ตคมๆใช้นิ้วโป้งเล่นเพื่อให้มันแบบให้มันกลมอะไรเงี้ยมันก็จะสู้แบบ
อา
Wes ไม่ได้
นิ้ว นิ้วโป้งเขาใช้นิ้วโป้ง นิ้ว นิ้วโป้งมือ หรือว่าใช้หัวแม่โป้งเล่น Wes เนี่ย
ใช้นิ้วไม่มีเล็บเล่น
<chuckles>
เนี่ยอย่าง Wes เนี่ยมันก็คู่กับมันก็คู่กับดอกสิบห้า
อาๆ
อ่าตู้มันก็เล่นตู้ดอกสิบห้าดอกเดียวซิงเกิลเดียว
เออ
ดอกลำโพงที่เป็นดอกเดียวกับสองดอกก็คนละคนละแบบ
อืม
อ่าอย่าง Wes สังเกตไหมเวลา
มันยืมมันมันมันยืมมาเล่นเปล่า เราคิดไปเองเปล่า มันยืม ยืมของคนอื่นเล่นเปล่า
ไม่ไม่ไม่มัน
อ๋อ
ก็ลงไปดูดิมันมันมันไอ้นี่หมดเลย สังเกตอะถ้าเกิดเราเล่น
อา ๆ
สไตล์ Wes เวลามันดีดลงมาสำหรับใช้นิ้วโป้งเล่นใช่ไหมเหมือนเราเล่นเหมือน Wes นะปุ๊บมันจะเป็นเขาเรียกว่าโน้ต single note อะมันจะเป็นเม็ด มันจะเป็นเม็ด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 สั้นๆเม็ดเม็ดสั้นๆไอ้พวกนี้มันจะเล่นกับดอกเดียว
เออ อ๋อ อา
แล้วสังเกตไหมเวลาเวลาเล่น low เสียงมันจะออกออกเยอะคือมันจะกว้างเสียงก็เรียกเสียงมันเปิด พวกนี้จะดอกสิบห้า
อืม
อ่า
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกถ้าเป็นพวก twin ดอกสิบสองอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นเสียงงานอีกแบบหนึ่ง การเล่นคอร์ดที่มัน
เอออยู่ที่ลำโพงด้วย
มันก็จะแบบใช่
อา
มันอยู่แล้วที่ตรงนั้นด้วย
อา
หรือไม่ก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งอีกประเภทที่เขาชอบเล่นกันในพวกแอมอะไรนะที่ที่แอมแจ๊สที่เขาชอบเล่นกันอ่ะ
อะไร Polytone เหรอ
เออพวก Polytone อ่ะอ่าพวก Polytone Polytone มันก็จะคล้ายๆกับ
Henriksen อา Henriksen อา
อ่า มันจะคล้ายๆมันก็จะเป็นพวกหลังปิดคล้ายๆกับเราเล่นกับ M acoustic อ่ะคล้ายๆกัน มันจะใกล้ๆกันหน่อย
อือ ๆ
แต่ฟังก์ชันมันจะต่างกันลักษณะดอกต่างกันอะไรเงี้ย